แปลงกันใหม่ๆนี่มันปรุง มนุษย์ ในยุคปรมาณูถูกเชิดถูกยั่วถูกปรุง กันอย่างนี้ เมื่อ ทำไปไม่ถูกต้อง แก้ไม่ได้มันก็เป็นบ้ามันก็ฆ่าตัวตาย อาตมยตา สามารถจะหยุด อาการเหล่านี้จะได้เพราะมีสติมีปัญญารอบรู้ รู้สึกตัวไม่ให้อะไรปรุงแต่งจิตให้ผิดไปจากปกติ ไม่ให้หลงรักไม่ให้หลงโกรธไม่ให้หลงเกลียดไม่ให้ยินดีไม่ยินร้าย นี่ได้อย่างฉับพลันเป็นปาฏิหาริย์นี่เรียกว่าปาฏิหาริย์ของอตัมมยตา คุ้มครองป้องกันไม่ให้จิตของสัตว์โลกนี้ถูกเชิดถูกยั่วถูกปรุง จนหัวหมุนในยุคปรมาณูนี่ข้อแรกข้อที่ควรจะมาพูดกันเป็นข้อแรก เพราะว่ามันเป็นยุคปรมาณู ยุคที่วุ่นวายที่สุด ที่นี้อยู่ให้ดูต่อไปอีกก็ว่าอตัมมยตามีปาฏิหาริย์ ให้จิตมนุษย์อยู่เหนือ อิทธิพลของสิ่งที่เป็นคู่ คู่ นี่ก็เคยพูดมามากแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่ได้ฟังก็ได้เป็นคู่คู่ไหมก็มันตรงกันข้าม ดีชั่วเนี่ยตรงกันข้ามบุญบาปตรงกันข้ามสุขทุกข์ตรงกันข้ามนรกสวรรค์ตรงกันข้ามเกิดตายนี่ตรงกันข้ามตรงกันข้ามเป็นคู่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  หรือว่าในกรณีโลกโลกก็เรื่องได้เปรียบเรื่องเสียเปรียบนี่ก็เป็นคู่เรื่องแพ้เรื่องชนะก็เป็นคู่เรื่องขาดทุนเรื่องกำไร ก็เป็นคู่นี่เรียกว่าของเป็นคู่ หรือจะพูดอย่างศัพท์วิทยาศาสตร์นี่ก็ว่า positive หรือ negative มันเป็นคู่ จิตที่ไม่มีความรู้เพียงพอมันตกอยู่ใต้อำนาจ ของ ของที่เป็นคู่ ตกอยู่ใต้อำนาจคือไปหลงรักฝ่ายหนึ่งไปหลงเกลียดฝ่ายหนึ่งไม่ได้อยู่ตรงกลางหรืออยู่เหนือ ตกไปในฝ่ายดีมันก็มีปัญหาไปตามแบบดี ตกไปในฝ่ายชั่วมันก็เป็นปัญหาไปตามแบบชั่ว แต่ถ้าอยู่ตรงกลางไม่ชั่วไม่ดีหรือว่าอยู่เหนือขึ้นไปเสียเหนือชั่วเหนือดีก็ไม่มีปัญหาอะไร อะไรที่จะมายกจิตใจของบุคคลให้ขึ้นอยู่เหนือของเป็นคู่ เหมือนปาฏิหาริย์ไม่มีอื่นนอกจากอตัมมยตา มีสติปัญญาคือมีความรอบรู้และรู้สึกตัว สามารถดำรงจิตไว้ไม่ให้ตกไปใต้อำนาจการปรุงแต่งของอารมณ์ภายนอกและกิเลสในภายในนี่ เป็นจิตคงที่บริสุทธิ์สะอาดสงบอิสระ ขอให้ศึกษาเข้าใจยิ่งขึ้นไปแล้วก็จะมองเห็นความจริงข้อนี้ เดี๋ยวนี้คนในโลกเป็นทาสของสิ่งที่เป็นคู่ แม้เรื่องทางกามารมณ์ก็เป็นเรื่องของความเป็นคู่ เรื่องเพศนี่ก็เป็นเรื่องความเป็นคู่ แต่สรุปความแล้วมันก็จะเหลือสั้นๆว่าดีว่าชั่วว่าชั่วว่าดี เรื่องดีก็ปรุงแต่งให้เป็นบ้าเป็นหลังไปตามแบบดี ชั่วก็ปรุงแต่งให้ทุกข์ทรมานไปตามแบบชั่ว มันปรุงแต่งทั้งชั่วและทั้งดี ต้องขึ้นเหนืออำนาจการปรุงแต่งของชั่วและดีจึงจะปกติสุขสงบเย็นเป็นนิพพานเป็นนิพพาน ไม่ชั่วไม่ดีหรืออยู่เหนือชั่วเหนือดีจะเรียกว่าอยู่ระหว่างชั่วระหว่างดีก็ยังได้แต่ไม่ค่อยปลอดภัย สู้อยู่เหนือไม่ได้ เหนือชั่วเหนือดี อตัมมยตาจะทำมองเห็นว่าโอ้ไอ้ดีก็แค่นั้นไอ้ชั่วก็แค่นั้นไอ้บุญก็แค่นั้นไอ้บาปก็แค่นั้นนรกก็แค่นั้นสวรรค์ก็แค่นั้น ได้ก็แค่นั้นเสียก็แค่นั้น ขาดทุนก็แค่นั้นกำไรแค่นั้นหัวเราะก็ร้องก็แค่นั้นร้องไห้ก็แค่นั้น ดีใจก็บ้าอย่างหนึ่งเสียใจก็บ้าอย่างหนึ่งไม่ดีใจไม่เสียใจไม่เอาคู่นี้นั่นแหละปกติ ไม่ดีใจและไม่เสียใจ แต่คนยังชอบฝ่ายบวก ฝ่ายที่ทำให้พอใจหลงรักยินดีตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งนี้ มอบชีวิตทั้งหมดร่างกายกำลังกายกำลังใจทั้งหมดให้แก่ดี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 นี่เรียกว่าถูกเชิด ด้วยของคู่ฝ่ายดี ถูกขู่ให้สยบกลัวอยู่ด้วยของชั่วฝ่ายชั่ว ถ้าว่ามีอตัมมยตาก็เห็นโอ้มันก็เช่นนั้นเองก็แค่นี้เอง มาทำให้เกิดความหมายดีชั่วไม่ได้ เรื่องนิพพานสองจะต้องเอามาพูดอีกทีในเรื่องนี้ว่าสอุปาทิเสสนิพพาน ผู้บรรลุสอุปาทิเสสนิพพานยังรู้จักชั่วรู้จักดีรู้สึกว่าชั่วรู้สึกว่าดีรู้สึกว่าสุขว่าทุกข์ตามที่เขารู้สึกกัน แต่ไม่ปรุงแต่งจิตใจเกิดตัวกูของกูได้ ก็ไม่เกิดทุกข์จึงเป็นนิพพานชนิดหนึ่ง ยังมีความรู้สึกเหมือนคนธรรมดาเพราะว่าอินทรีย์เครื่องรู้สึกยังไม่ถูกกำจัดยังไม่ถูกทำลาย นี่สอุปาทิเสสบุคคล ก็ตามไปกว่านั้นทัสสะอุปาทิเสสนิพพานก็คือว่าผู้ที่สิ้นกิเลสแล้ว แต่ยังรู้สึก รสชาติของสิ่งที่เป็นคู่ แต่มันเพียงสักแต่ว่ารู้สึกเท่านั้นไม่มีอาจจะปรุงแต่งให้เกิดตัวกูของกูเกิดกิเลสไปตามนั้น ที่นี่มาถึงอนุปาทิเสสนิพพานมันไม่เกิดเลยมันไม่เกิดเลยมันไม่เกิดรู้สึกเป็นชั่วเป็นดีเป็น สุขเป็นทุกข์เป็นพอน่าพอใจไม่น่าพอใจมันไม่รู้สึกเสียเลยมันก็ไม่ต้องเกิดตัวกูของกู ถ้าไม่ถึงนั่นยังเป็นสอุปาทิเสสนิพพานยังรู้สึกยังมีความรู้สึกว่าอย่างนี้เรียกกันว่าอร่อยอย่างนี้เรียกกันว่าไม่อร่อยอย่างนี้เรียกกันว่าดีอย่างนี้เรียกกันว่าชั่วอย่างนี้เรียกกันว่า สุขว่าทุกข์ก็ตามใจ แต่ไม่ปรุงแต่งจิตให้เกิด กิเลสเป็นตัวกูของกู มันก็ปลอดภัย ด้วยกันทั้งคู่ แต่อย่างแรกยังรู้สึก ในความรู้สึกที่เป็นคู่ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่แล้วมันทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เนี่ยคือปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ของอตัมมยตา